ครูเต้ยอภิวัฒน์และขนมปะทะกันเดือดกลางรายการ น้ำตาแตกสองฝ่ายดราม่าเดือดจนต้องมาเคลียร์กันในรายการโหนกระแส กับจุดประเด็นดราม่าระหว่างอดีตคนรักครูเต้ยอภิวัฒน์และขนมศศิกานต์ที่แม้จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ยังต้องทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกทั้งสองคน โดยในรายการทั้งคู่ได้เปิดใจถึงความขัดแย้งที่ค้างคาใจ และเหตุผลเบื้องหลังการแยกทาง ซึ่งลุกลามจนกลายเป็นสงครามทางโซเชียล ครูเต้ยเล่าว่าตอนลูกคนแรกน้องตั้งใจเกิด เขาเป็นห่วงเรื่องกระแสโซเชียล หากเปิดตัวลูกเร็ว อาจทำให้เด็กถูกวิจารณ์ จึงตกลงกับขนมว่าจะปิดเรื่องนี้ไว้ก่อน1 ปี แล้วค่อยเปิดเผย เพราะต้องการปกป้องลูกจากกระแสลบ แต่ในมุมของขนมเธอบอกว่าแม้จะตกลงกันไว้เช่นนั้น แต่เธอเสียใจที่ต้องเก็บเรื่องลูกเป็นความลับ โดยเฉพาะเมื่อได้ยินคนในครอบครัวของครูเต้ยพูดว่าไม่ต้องเปิดหรอก เดี๋ยวความนิยมตก ยิ่งทำให้เธอรู้สึกไม่มีใครเข้าใจ พร้อมระบายว่าครูเต้ยไม่เคย support ความรู้สึกของเธอเลย ทั้งสองเผยว่าความสัมพันธ์ระหว่างกันมีปัญหามานาน ก่อนตัดสินใจแยกทางกันหลังมีลูกคนที่สองโดยมีการพูดคุยกันอย่างจริงจัง รวมถึงให้แม่ของขนมเข้ามาร่วมฟัง เพราะต่างฝ่ายรู้ตัวแล้วว่าอยู่ร่วมกันแบบคู่ชีวิตไม่ไหว ขนมระบุว่าหนึ่งในปัญหาหลักคืออารมณ์ของครูเต้ย เนื่องจากเขามีภาวะซึมเศร้าทำให้บางครั้งอารมณ์แปรปรวน ตัวอย่างเช่น เหตุการณ์หนึ่งที่เธอเลื่อนนัดทานข้าวกับครอบครัวครูเต้ยเพราะติดภารกิจส่งนมให้ลูก แต่กลับถูกด่าว่าโง่ทำไมไม่รู้จักวางแผน และยังมีการเปรียบเทียบเธอกับแฟนเก่าอีกด้วย ภูผาเพื่อนสนิทและผู้จัดการของขนมเปิดเผยว่าเคยโพสต์ข้อความระบายความรู้สึกว่าสงสารเพื่อนจังเลย มันไม่เคยทำอะไรผิดเลยทำไมต้องมาโดนด่าแบบนี้เพราะทนไม่ไหวกับคอมเมนต์จากแฟนคลับครูเต้ยที่ถล่มขนมหลังโพสต์ดังกล่าว แฟนคลับครูเต้ยแห่ถล่มภูผาคืนทั้งคืน ซึ่งฝั่งครูเต้ยชี้แจงว่าตนกับขนมเลิกกันดี ไม่ได้ติดใจอะไร แต่คนรอบตัวขนมกลับเป็นฝ่ายออกมาเคลื่อนไหวและขู่จะแฉทั้งที่เรื่องมันควรจบไปนานแล้ว ขนมเผยว่าเหตุผลที่ต้องออกมาไลฟ์เพราะครูเต้ยโทษเพื่อนของเธอ และขู่จะฟ้อง ทั้งที่เธอเองก็ไม่เคยเล่าอะไรให้เพื่อนฟังมาก่อนในช่วงที่มีปัญหา แต่เมื่อเพื่อนๆได้รู้ความจริงภายหลัง ทุกคนก็โกรธแทนและอยากปกป้องเธอ ครูเต้ยพูดด้วยน้ำตาว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือลูก อยากให้การทะเลาะกันของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เท่านั้น เพราะกลัวว่าลูกจะเติบโตขึ้นมาแล้ว เห็นสิ่งเหล่านี้จะรู้สึกอย่างไร พร้อมย้ำว่าขนมรู้ดีว่าผมรักลูกแค่ไหน ขนมสวนกลับทั้งน้ำตาเช่นกันว่าที่เธอพูดออกไปทั้งหมดไม่ใช่เพราะอยากแฉ แต่เพราะรู้สึกว่าครูเต้ยไม่เคยสำนึก หรือขอโทษในสิ่งที่ทำและจิตใจเธอเลย พร้อมทิ้งท้ายว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเหตุผลที่ต้องพูดเพราะอดทนมานานเกินไปแล้ว